สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vee.19 นะครับ การสร้างรายได้ผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียวอ่ะ เรามาทำความรู้จักกับแพลตฟอร์มการทำธุรกิจออนไลน์ที่ชื่อว่า Trueidea กันครับ วันนี้นะครับผมจะมาพรีวิวให้ทุกท่านดูว่า แพลตฟอร์ม Trueidea นะครับ หรือว่าใช้ในการทำธุรกิจออนไลน์นี้นะครับ ว่าทำการถอนนะครับ แล้วเงินเข้าบัญชีจริงๆไหมนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะเรามาดูหน้าตาของแพลตฟอร์มนี้กันนะครับ ก็เข้าไปที่ Google Chrome นะครับถ้าเราล็อกอินไว้นะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ แต่คราวนี้นะครับแพลตฟอร์มของ Trueidea นะครับเนี่ยหน้าตาแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะออกจากการออกแพลตฟอร์มก่อนนะครับ ล็อกเอาท์ครับ หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ครับ จะมีคำว่า Office นะครับ trueidea.com นะครับ ก็เข้าไปที่รหัสของผมครับ เพื่อไปเช็คการทำธุรกรรมนะครับ เรื่องของการถอนนะครับ เสร็จแล้วผมก็เข้าสู่ ระบบครับผม หน้าตานะครับของ ระบบนะครับ หรือว่าแพลตฟอร์มธุรกิจออนไลน์นี้นะครับ ก็เป็นธุรกิจที่ เกี่ยวกับการซื้อ นะครับ หรือว่าเป็นธุรกิจ dropship นะครับที่เราแนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับคนอื่นโดยผ่าน referral link หรือว่าเป็น link affiliate นะครับ ก็นี้ครับผมก็ทำมาสักระยะหนึ่งนะครับ รายได้นะครับเป็นคอมมิชชั่นผมนะครับ รวมนะครับ อันนี้ก็ 53,938 บาทนะครับ แล้วก็จะ ขั้นตอนต่างๆเนี่ยภายในนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาบอกเล่าทุกท่านเรื่อยๆนะครับ แต่แพลตฟอร์มนี้นะครับก็คือถอนแล้วได้เงินจริง แล้วก็รวดเร็วนะครับ แล้วก็แนะนำทันทีได้รายได้นะครับ ก็เกิดเป็นเรียลไทม์นะครับ ก็นี่ครับคำว่า e-wallet product นะครับ อันนี้ point ตัวนี้ครับก็จะมีการสะสมนะครับ เกิดจากรายได้อย่างเช่นรายได้ของเราเกิด 100 นะครับ ก็จะมีการหักนะครับ หักออกมานะครับอยู่ที่ e-wallet นะครับของเรา เสร็จแล้วเราสามารถเอาไว้แลกนะครับ ผลิตภัณฑ์ได้อีกนะครับ หรือ มีโปรโมชั่นในการแลกไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนนะครับ เป็น รถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถยนต์อย่างนี้เป็นต้นครับ แล้วก็แพลตฟอร์มนี้นะครับใช้ง่ายมากนะครับ เพียงแต่ ถ้าทุกคนนะครับอยากจะ ทำนะครับแพลตฟอร์มของ Trueidea นี้นะครับ ก็เพียงแต่คัดลอกลิงก์นี้เท่านั้นเองครับคัดลอกตรงนี้นะครับ ลิงก์ขวานี่ครับ ก็เอาไปให้เพื่อนสมัครนะครับ แล้วก็หรือว่าเป็นลิงก์ซ้ายก็เอาไปให้เพื่อนสมัครนะครับคราวนี้ วันนี้ผมจะมาพรีวิวใน การเช็ค วันนี้คือผมถอนออกไปแล้วนะครับ พอดี การอัดหน้าจอนะครับ ผิด เขาเรียกว่า ผิดขั้นตอนไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้วิดีโอนั้นใช้ไม่ได้แต่คราวนี้ผมก็จะมา รีวิวในการทำ ย้อนดูการทำธุรกรรมนะครับก่อนอื่นก็มาที่3ขีดนะครับ พอเรามาที่3ขีดนะครับ เราก็มาเช็คประวัติ ธุรกรรมนะครับ เมื่อเราเช็คประวัติทำธุรกรรมนะครับ เราก็เลื่อนลงด้านล่างเลยนะครับ นี่ครับก็จะมีประวัตินะครับ เป็นระดับที่เท่าไหร่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นระดับนะครับ อันที่2ก็เป็นวันเวลานะครับ จากรหัสไหนที่ถอนนะครับ จากชื่ออะไรที่ถอนนะครับ แล้วก็จะเป็นรหัสของผู้รับนะครับ แล้วก็ชื่อผู้รับนะครับ ก็ ยอดที่ถอนณวันนี้นะครับ ก็คือ 2,340 บาทนะครับเนี่ยก็ถอนเป็นเงินสดนะครับ ก็เข้า บัญชีธนาคารเรานะครับ ทุกครั้งที่มีการทำธุรกรรมนะครับ ไม่ว่าเราจะทำธุรกรรมนะครับ ก็จะมี การ ถอน เข้าระบบธนาคารของเรานะครับ ก็จะเป็นธุรกรรมเป็นวันที่อะไรให้เราเช็คได้นะครับ นี่คืออีกหนึ่ง แพลตฟอร์มนะครับในการทำธุรกิจออนไลน์ที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มนี้นะครับ บริษัทเป็นที่ปรึกษาทางด้านออนไลน์นะครับ เป็นที่ปรึกษาทางด้านออนไลน์ เพราะฉะนั้นถ้าเราร่วมกับแพลตฟอร์มนี้นะครับ ท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้ระบบต่างๆ ฟรีนะครับณที่นี้โอเคครับ วันนี้นะครับผมก็ แชร์นะครับ หรือว่า preview ในการย้อนดูการทำธุรกรรมเพียงเท่านี้นะครับ และ ทำรายการอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นการแนะนำแพลตฟอร์มดีๆนะครับ แล้วก็สามารถทำธุรกิจออนไลน์ได้เป็นอย่างดีนะครับ รับเงินแบบเรียลไทม์นะครับในยุคนี้ สำหรับผม V นะครับ ชื่อเล่นว่า V นะครับ 19 ก็คือ V19 นะครับ เป็นรหัสของผมนั่นเองนะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม